หลังจากนั้นเองมีการสอบถาม ถึงการเปิดบัญชีส่วนตัว การทำวีซ่า มีการโอนเงินจำนวน 66,000 ยูโรเข้ามาในบัญชีพระอาจารย์สีกาเยอรมันได้ทำการปิดบัญชีสมาคมพุทธวจนะเยอรมนีซึ่งกับผมไม่ทราบว่ามีการปิดบัญชีไป จำนวนกี่บัญชีจะ1บัญชีหรือ2บัญชีทางเรากำลังพยายามในการตรวจสอบข้อมูลนี้อยู่แต่การปิดบัญชีนี้เองครับเป็นสาเหตุให้เจ้าหน้าที่ธนาคารเกิดความสงสัยในการทำธุรกรรม เนื่องจากมีการโอนเงินจำนวนหลายครั้งในระยะเวลาติดต่อกันใกล้เคียงกันจึงมีการแจ้งอัยการที่เยอรมนีให้ทำการตรวจสอบในข้อสงสัยว่ามีการฟอกเงินหรือไม่ข้อหาฟอกเงินก็เป็นข้อหาปกติครับที่จะต้องเกิดขึ้นเมื่อมีการกระทำความผิดทางอาญาฐานใดฐานหนึ่งเช่นข้อหายักยอกฉ้อโกงเป็นต้นแล้วหลังจากนั้นมีการนำเงินที่ได้จากการยักยอกหรือฉ้อโกงนั้น ไปแอบซ่อนในบัญชีอื่นซึ่งกรณีนี้มีข้อสงสัยดังกล่าวทางอัยการเยอรมนีจึงได้ทำการสอบสวนสีกาเยอรมันท่านนี้ว่ามีการโอนเงินในลักษณะอย่างนี้เป็นการผิดสังเกตหรือไม่หลังจากนั้นเองทางสีกาเยอรมันได้ติดต่อมาทางวัดเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของวัดจัดทำเอกสารการเงินแสดงที่มาว่าโอนเงินไปด้วยเหตุผลอะไรข้อความต่างๆในเอกสารทั้งหมดเป็นข้อความที่สีกาเยอรมันได้จัดทำขึ้นโดยต้นฉบับเป็นภาษาเยอรมันมีการแปลเป็นภาษาไทยแต่ข้อความทั้งหมดนั้นเป็นไปตามความประสงค์ของสีกาท่านนั้นทุกประการหลังจากนั้นครับทางสีกาเยอรมัน ได้จัดทำหนังสือชี้แจงไปยังทางอัยการพร้อมกับได้ทำหนังสือชี้แจงไปยังธนาคารแห่งประเทศเยอรมนี หรือที่เรียกว่าธนาคารชาติคล้ายๆลักษณะเดียวกับธนาคารแห่งประเทศไทยในประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลด้านการเงินของประเทศเยอรมนีโดยเฉพาะในเอกสารฉบับนี้เป็นภาษาเยอรมัน ระบุว่าบุคคลที่ทำการชี้แจงนั้นคือสีกาเยอรมันท่านนี้ข้อความที่ปรากฏในเอกสารหน้า2ด้านล่างแสดงให้เห็นว่าสีกาเยอรมันได้มีการระบุว่ามีการโอนเงินจากประเทศไทยไปเก็บรักษาไว้ในบัญชี3บัญชีด้วยกันซึ่งเป็นข้อมูลที่แตกต่างจากสิ่งที่ทางพระอาจารย์ได้รับทราบในเบื้องต้นกล่าวคือ ในบัญชีทั้ง3บัญชีนั้นประกอบด้วยบัญชีของสมาคมพุทธวจนะเยอรมนี2บัญชีที่ผมกล่าวไปในข้างต้นกับอีกบัญชีหนึ่งเป็นบัญชีที่3ซึ่งทางพระอาจารย์ไม่เคยทราบมาก่อนเลยก็คือเป็นบัญชีส่วนตัวของสีกาท่านนั้นเองแต่ด้วยความเคารพครับผมไม่ทราบว่าเงินจำนวน 266,000 ยูโรนั้นได้มีการโอนไปยังบัญชีของสมาคม2บัญชีทั้งหมดแล้วมีการโอนต่อไปยังบัญชีส่วนตัวของสีกาท่านนั้นหรือเป็นการโอนเงินส่วนที่เหลือจากบัญชีธนาคารในประเทศไทย ส่งไปยังบัญชีส่วนตัวของสีกาเยอรมันท่านนั้นโดยตรง ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ทางเราไม่ทราบเป็นสิ่งที่จะต้องดำเนินการสอบสวนต่อไปหลังจากที่มีการชี้แจงดังกล่าวนี้เองครับทางธนาคารชาติของเยอรมนีทางอัยการของเยอรมนีไม่มีข้อติดใจ ยอมรับว่าการโอนเงินนั้นมีแหล่งที่มาถูกต้อง จึงมีคำสั่งไม่ฟ้อง สีกาเยอรมันท่านนั้น คำสั่งไม่ฟ้องนั้นได้มีการระบุไว้ตามเอกสารนี้นะครับ เป็นเอกสารที่ต้นฉบับเป็นภาษาเยอรมนี เป็นคำสั่งไม่ฟ้องของพนักงานอัยการ ผมขอกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าข้ออ้างที่มีการกล่าวหาว่า พระอาจารย์ถูกดำเนินคดีฐานฟอกเงินในประเทศเยอรมนีร่วมกับสีกาท่านนั้นไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นพระอาจารย์ไม่เคยถูกสอบสวนในประเทศเยอรมนีแม้แต่น้อยเกี่ยวกับข้อหาการฟอกเงินเอกสารฉบับนี้เป็นเอกสารที่เรามีอยู่ในมือ เพียงฉบับเดียวเท่านั้น ที่แสดงให้เห็นว่า สีกาเยอรมันท่านนั้นถูกสอบสวนและมีคำสั่งไม่ฟ้องแต่เราไม่เคยได้รับเอกสารจากอัยการเยอรมนีเลยว่ามีการแจ้งข้อกล่าวหาแก่พระอาจารย์ด้วยเหตุนี้เองจึงไม่มีเอกสารที่แสดงว่าอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้อง พระอาจารย์ในข้อหา ฟอกเงิน